สนับสนุนรายการโดย ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา ใช้เครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower ของ New เจริญฟาร์มาซูติคอล
เลือกความคุ้มค่า เลือกมิตซูชิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
ชาวเน็ตถกแรงหลังทักษิณได้รับอภัยโทษวิษณุชี้ต้องจำคุก1 ปีไม่มีลดหย่อนโทษอีกแล้ว เปิดไทม์ไลน์สุดเหลือเชื่อใช้เวลาแค่10 วันเท่านั้นเรื่องถึงรัฐบาล สำนักเลขานำรายชื่อครม.เศรษฐา1ขึ้นทูลเกล้าแล้วคาดแถลงนโยบายต่อสภา8 กันยายนนี้ วิษณุอำลาทำเนียบอวยพรสื่อขอให้ทำงานเป็นมิตรกับรัฐบาลใหม่ปิดฉากเนติบริกร8 นายก 12 รัฐบาล เสื่อมต่อเนื่องสมาชิกพรรคก้าวไกลซิ่งกระบะชนคนเสียชีวิตพบแอลกอฮอล์สูงเกินกฎหมาย5 เท่า รู้ทุกข่าวสารรอบวันทันลึกรอบด้านทั่วไทยทั่วโลกกับเล่าข่าวข้นโดยกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเล่าข่าวข้นค่ำคืนนี้นะครับวันที่1 กันยายนนะครับ2566นะฮะ
ครับ
ไหวไหมคุณธีระ
ไหวครับ มันเสียดท้อง
ดู อ๋อเลยฮะ
จุกๆไงไม่รู้
นี่ จริงๆหรือว่าถ้าให้ผมตีนัยยะความหมายอะไรป่ะฮะ
จริงจุก
วันนี้ผมเห็นคำว่าจุกเยอะเลยนะในโซเชียลอะ
เต็มหน้าฟีดอะ
<laughs> แต่คุณจุกอาการเดียวกับเขาหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
เหรอ
แต่พร้อมกันน่ะ
อะไรก็ไม่รู้วันนี้จุกค่ะ พูดไม่ออกบางคนก็เฮ้อ
คำเดียวเลยบางคนเฮ้อคำเดียว
ใช่ แต่จุกเนี่ยเยอะเลยนะฮะ
จุกเยอะ
จุกนี่เยอะเลยนะฮะ จะเอาข่าวนี้ไหมหรือจะไปข่าว เอาข่าวท่องเที่ยวไหม <laughs> ใช่ไหมฮะวันนี้แบบท่านผู้ชมฮะก็ อย่างที่หลายท่านทราบนะอย่างที่หลายท่านทราบว่า ทางประเทศลาวเนี่ยเขามีวิกฤตเงินเฟ้อ
อ๋อประเทศลาว
ใช่
ครับครับครับ
พอดีเห็น